พูดแล้วขนลุกเผยลางสังหรณ์ก่อนดาวรุ่งหมอลำดังจะเหลือเพียงร่างไร้วิญญาณ เมื่อช่วงปี 2535 ถึงปี 2536 นักร้องหมอลำที่กำลังมาแรงนอกจากฮันนี่ศรีอีสานซึ่งเสียชีวิตกระทันหันในปี 2535 แล้วก็ยังมีไก่ฟ้าดาดวงซึ่งหลายคนยกให้เขาเป็นศิลปินอัจฉริยะเพราะมีความสามารถหลายอย่างทั้งเป็นนักจัดรายการวิทยุทั้งเสียงดีลำเก่งแต่งกลอนลำเองได้เยี่ยมจนกลายเป็นกลอนลำฮิตอมตะเช่นลมสาคนอกหักหรือลมสาคนอกหัก
อันนี้ล่ะพ่อแม่เอ๋ย เบิดแต่ลำทางสั้นหันทางยาวเจ้าทางลอง พี่ชายลำคือหอดน้องยืนโอโอบ่เศร้า
หนุ่มนาสัญญาน้อง
เราเกิดเป็นคนจน ต้องจากคนที่รักบูชา ต้องจากแฟนดินแดนบ้านป่า
ไก่ฟ้าวอนแฟนสมน้ำหน้าตัวเองเป็นต้น
สมน้ำหน้าตัวเราที่หูเบาเชื่อเขามากไป ไม่ว่าใครไม่โทษใครโทษตัวเราเอง
ไก่ฟ้าดาดวงคือนักร้องหมอลำดาวรุ่งที่กลายเป็นตำนานตั้งแต่อายุ 30 ต้นๆหลังเข้าวงการไม่กี่ปีเพราะขณะที่ผลงานชื่อเสียงของเขากำลังพุ่งแรงมีงานร้องเพลงติดต่อกันหลายที่ไก่ฟ้าดาดวงก็พลันประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตเมื่อช่วงสายๆของวันที่ 23 มกราคม ปี 2536 ก่อนที่เขาจะพบจุดจบคนใกล้ตัวได้สังเกตเห็นความผิดปกติคล้ายๆเป็นลางบอกเหตุหรือลางสังหรณ์ผ่านคำพูดกริยาท่าทางแปลกๆหลายครั้งรวมไปถึงเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์อาจเป็นเรื่องเหลือเชื่อไม่น่าเป็นไปได้สำหรับบางคนแต่หลายคนก็เชื่อว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ทางเราขอเป็นผู้นำเสนอข้อมูลที่พบเจอมาสุดท้ายก็สุดแล้วแต่ว่าแต่ละคนจะเลือกเชื่อแบบไหนลองมารับชมรับฟังกันดูนะครับในโอกาสเดียวกันนี้แฟนเพลงของหมอลำอัจฉริยะท่านนี้ก็จะได้รับรู้ข้อมูลประวัติเส้นทางชีวิตของไก่ฟ้าดาดวงไปด้วย ไก่ฟ้าดาดวงมีชื่อจริงว่าทองอินทร์ ดาดวงเกิดเมื่อวันที่ 12 กันยายน ปี 2503 ที่บ้านเลขที่ 18/1 บ้านโนนเรือ หมู่ 2 ตำบล หนองบัว อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นบุตรคนโตจากพี่น้องทั้งหมด 7 คนของพ่อหุ่ง แม่จันดี ดาดวง ด้านการศึกษาไก่ฟ้าเรียนหนังสือจบภาคบังคับที่โรงเรียนบ้านเกิดและกำลังเรียนอยู่คณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเปิดแห่งหนึ่งเหลืออีก2วิชาก็จะเรียนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีไก่ฟ้า มีใจรักทางร้องทางลำมาตั้งแต่วัยเยาว์เขาเผยว่าผมรักวงการเพลงมากหัดแต่งหัดร้องมาตั้งแต่สมัยเรียนจบใหม่ๆหรือจะเหมาเอาว่าช่วงเป็นนักเรียนก็เริ่มจะเป็นนักร้องกับเขาซะแล้วก็ว่าได้แต่ทางเดินมันตันไปหมดคือไม่รู้จะเดินหน้าด้านนี้แบบไหนยังไงด้วยความที่เขาเกิดมายากจนข้นแค้นจนกระทั่งเขาได้เขียนกลอนผญาส่งไปยังรายการวิทยุของนครแดนสารคามแห่งสถานีวิทยุยานเกราะกรุงเทพเมื่อนครแดนสารคามเห็นฝีมือสำนวนผญาอยู่ในขั้นใช้ได้จึงแนะนำให้เขาแต่งกลอนลำไก่ฟ้าจึงตะลุยแต่งผญาและกลอนลำส่งให้ดีเจนครคัดเลือกไปให้ศิลปินอีสานร้องหลายคนหลายกลอนแต่ช่วงแรกๆยังไม่มีใครรู้จักเขาต่อมาเขาได้รู้จักกับลูกเกตเมืองสกลนักจัดรายการวิทยุคนเด่นซึ่งเอื้อเฟื้อให้เขาร่วมทีมก่อตั้งทีมงานเพลินใจไทยอีสานและเขาก็ได้ร่วมจัดรายการวิทยุที่ชื่อว่าเพลินใจไทยอีสานโดยจัดร่วมกับลูกเกดเมืองสกลอยู่หลายสถานีเช่นยานเกราะ 1305 ยานเกราะ 540 พล1รอเสียง3ยอดสวนมิสกวันเขาใช้นามแฝงในการจัดรายการและแต่งกลอนลำว่าไก่ฟ้าดาดวงหลังจากได้จัดรายการวิทยุไปสักระยะชีวิตเขาจากลำบากยากจนข้นแค้นแสนสาหัสก็เริ่มเข้าท่าแฟนๆรายการของลูกเกดเมืองสกลที่เหนียวแน่นก็เปิดใจอ้าแขนรับเขาไปด้วยทั้งนี้ตัวไก่ฟ้าเองก็จัดรายการด้วยลีลาสนุกสนานร่าเริงและให้ความสนิทสนมเป็นกันเองกับแฟนเพลงจึงเป็นที่รักใคร่ของใครๆในเวลาอันรวดเร็วไก่ฟ้าดาดวงเผยในเวลาต่อมาว่าขอยืนยันไว้ตรงนี้ครับชีวิตผมผ่องใสเริ่มเดินเหินได้คล่องตัวบ้างเพราะพี่นครแดนสารคามและคุณลูกเกดร่วมกันหนุนหากไม่มีท่านทั้งสองไก่ฟ้าก็ไม่รู้ว่าจะบินไปตกดินอยู่ไหนบ้างด้านผลงานกลอนลำที่เขาแต่งนักร้องคนแรกที่นำผลงานของไก่ฟ้าไปลำบันทึกเสียงคือสิริพรอำไพพงษ์และตัวเขาเองก็ร้องด้วยในชุดที่ชื่อว่าทุ่งร้างนางลืมมีกลอนลำเช่นคนกินดินมาตามนัดเป็นต้นโดยผู้สนับสนุนให้อัดเสียงก็คือนครแดนสารคามนั่นเองแม้งานเพลงชุดแรกของเขาเป็นที่รู้จักแค่บางกลุ่มคือเฉพาะกลุ่มแฟนรายการวิทยุของลูกเกดและนครเท่านั้นแต่ก็เป็นจุดสตาร์ทที่ดีไก่ฟ้าดาดวงเดินหน้าสู้ต่ออย่างอดทนจนมีช่องทางและได้รับโอกาสเป็นนักร้องในสังกัดค่ายกรุงไทยออดิโอพร้อมทั้งประเดิมผลงานเพลงชุดแรกซึ่งไก่ฟ้าดาดวงโชว์ฝีมือแต่งเองทั้งชุดนั่นก็คือชุดขอเป็นอ้ายฮักซึ่งกลายเป็นจุดระเบิดให้แฟนๆหมอลำรู้จักเขาชื่นชอบอย่างท่วมท้นมีลำกลอนฮิตเช่นไก่ฟ้าวอนแฟนศรีสะเกษกันเองลมสาคนอกหักเป็นต้นถึงจุดนี้ไก่ฟ้าดาดวงก็ได้ชื่อว่าเป็นหมอลำอัจฉริยะเพราะทำได้หลายบทบาททั้งเป็นโฆษกนักจัดรายการเป็นนักแต่งเพลงและเป็นนักร้องหมอลำเขาเผยว่าที่ทำหลายหน้าที่เพราะใจมันรักวงการนี้ก็เลยลองดูแต่งเองร้องเองจัดรายการมันซะเองโอกาสและเส้นทางเปิดให้ผมเดินอย่างนี้แล้วผมก็พอใจที่จะก้าวเดินไปด้วยความระมัดระวัง การแต่งเองร้องเองนี่นะครับมันก็เป็นงานที่ท้าทายอีกแบบทำให้เราเข้าใจเนื้อหาของเพลงของกลอนลำอย่างลึกซึ้งรู้ว่าเราควรจะร้องยังไงแต่งยังไงถึงจะเหมาะสมกับเสียงตัวเองผู้ฟังชอบอะไรยังไงผมคำนึงถึงจุดนี้มากกว่าเรื่องอื่นครับแนวลำของผมก็จะแบบเศร้าๆผิดหวังปลอบใจเข้าใจและเห็นใจคนที่มีความรักแต่ไม่มีความสมหวังอย่างในชุดขอเป็นอ้ายฮักนั่นแหละครับถามว่านักร้องด้วยกันเขาชอบใครไก่ฟ้าดาดวงตอบว่าชอบเสียงสายันสัญญาและสาธิตทองจันทร์มากเป็นพิเศษส่วนนักแต่งเขาศรัทธาอาจารย์คำเกิงทองจันทร์มากและยังได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านพร้อมเผยว่างานแต่งของผมทุกเพลงอาจารย์คำเกิงท่านช่วยตรวจทานให้ก่อนที่จะบันทึกเสียงครับหลังจากงานชุดขอเป็นอ้ายฮักมีกระแสตอบรับดีมากไก่ฟ้าก็เดินหน้าจัดรายการวิทยุและทำเพลงชุดใหม่ตามมาในปี 2535 นั่นก็คือชุดเตือนน้องอย่าร้องไห้ซึ่งเขาแต่งเอง10เพลงอีก2กลอนลำเป็นผลงานของอาจารย์สมพิษและอาจารย์บุญทรงนั่นคือกลอนลำที่มีชื่อว่าเดือน12น้องลืมและตัวไกลใจห่างต้นปีถัดมาคือปี 2536 เขาก็คลอดผลงานใหม่ตามขบวนมาอีกนั่นก็คือชุดหนุ่มนาสัญญาน้องซึ่งกำลังโปรโมทกระแสกำลังดีวันดีคืนแต่โดยที่ไม่มีใครคาดฝันในเดือนมกราคมเดือนแรกของปี 2536 ไก่ฟ้าดาดวงก็พลันลาลับกระทันหันโดยก่อนจะเสียชีวิตมีลางบอกเหตุลางสังหรณ์หลายจุดหลายครั้งดังนี้ที่งานสวนสนุกแถวเตาปูนไก่ฟ้ามีคำพูดแปลกๆบนเวทีถึง2ครั้งคือตอนงานลอยกระทงเมื่อปลายปีและงานปีใหม่ซึ่งเขาได้พูดบนเวทีทั้ง2ครั้งว่าจะมีโอกาสขึ้นเวทีที่นี่งานลอยกระทงและก็ปีใหม่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วจากนั้นที่งานสังสรรค์ต้อนรับปีใหม่วันที่1มกราคมปี 2536 ที่ห้องอาหารสาว16เขาก็พูดเป็นลางสังหรณ์ตั้งหลายครั้งว่าจะขึ้นเวทีที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายและที่ห้องอาหาร16ดาลิงซึ่งเขาได้รับเชิญไปร้องเพลงเขาก็พูดอำลาว่าครั้งนี้เป็นการรับเชิญที่16ดาลิงครั้งสุดท้ายของไก่ฟ้าดาดวงนอกจากนี้แม้กระทั่งการพูดในการจัดรายการก็ยังมีคำพูดที่เป็นลางสังหรณ์หลายครั้งมีคนทักและทำนายดวงให้เขา 2-3 คนว่าเขาจะเสียชีวิตภายในปี 2535 หรือภายในต้นปี 2536 โดยไก่ฟ้าเป็นคนเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฝูงฟังเองส่วนลูกเกตเมืองสกลซึ่งเป็นผู้สนับสนุนเขาก็พบเห็นพฤติกรรมที่ผิดปกติของไก่ฟ้าก็คือปกติแล้วลูกเกดจะให้เงินไก่ฟ้านับครั้งไม่ถ้วนแต่ลูกเกดเมืองสกลไม่เคยเห็นไก่ฟ้ายกมือไหว้เลยสักครั้งเพราะลูกเกดมีอายุน้อยกว่าไก่ฟ้าแต่ครั้งสุดท้ายก่อนที่ไก่ฟ้าจะออกเดินทางไปประสบอุบัติเหตุถึงแก่ชีวิตนั้นพอไก่ฟ้ารับเงินจากมือลูกเกดเขาก็ยกมือไหว้ลูกเกดจนลูกเกดเอะใจพร้อมกับเอ่ยขึ้นว่าเอ้ามาไหว้ผมทำไมไก่ฟ้าจึงตอบไปว่าไหว้เถอะครั้งสุดท้ายแล้วไม่ได้ไหว้กันอีกหรอกเราจะเป็นไรไป เรื่องแปลกๆที่อาจจะมีส่วนคล้ายๆเป็นอาถรรพ์เกี่ยวกับการเสียชีวิตของไก่ฟ้าดาดวงก็คือว่ากันว่ามีช่วงเวลาอาถรรพ์ในการจัดรายการวิทยุนั่นก็คือช่วงเวลาตี 4ถึงตี 5ของสถานีวิทยุแห่งหนึ่งมีนักจัดรายการที่จัดเวลานี้ได้ปิดชีวิตตัวเองไปแล้วคนหนึ่งคือคุณยอดธงชัยซึ่งก่อนที่คุณยอดธงชัยจะมาจัดรายการนั้นผู้ลงโฆษณาสินค้าได้มอบหมายให้คุณยอมศรีสดเป็นผู้ดำเนินรายการแต่มีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันโดยเปลี่ยนผู้จัดมาเป็นคุณยอดธงชัยซึ่งจัดรายการไปได้10 กว่าวันคุณยอดธงชัยก็เสียชีวิตลุงสุดปรีชาจึงจัดสรรหานักจัดรายการคนใหม่มาดำเนินรายการนี้แทนแต่ยังไม่ทันจะเรียบร้อยลุงสุดปรีชาก็มาเสียชีวิตอีกเป็นคนที่สองเจ้าของสินค้าที่โฆษณาเวลานี้จึงมีคำสั่งมอบให้ไก่ฟ้าดาดวงเป็นผู้ดำเนินรายการเวลานี้ซึ่งเมื่อไก่ฟ้าดาดวงมาจัดรายการยังไม่ครบสัปดาห์เขาก็มาเสียชีวิตอีกเป็นคนที่3จนในเวลาต่อมาก็ยังไม่มีใครกล้ามาจัดรายการเวลานี้เลยและก็มีคำถามจากโฆษกว่าคุณยอมศรีสดได้พูดอะไรไว้หรือเปล่าหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดรายการที่กล่าวมานี้ก็เป็นคำพูดแปลกๆและเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นก่อนที่ไก่ฟ้าดาดวงจะถึงแก่กรรมนะครับทีนี้เรามาลงลึกในรายละเอียดการเดินทางครั้งสุดท้ายของไก่ฟ้าดาดวงก่อนที่จะไปพบจุดจบกันนะครับตรุษจีนปี 2536 ไก่ฟ้ามีงานรับเชิญแถวปราจีนบุรีและภาคอีสานหลายจังหวัดไล่ตั้งแต่วันที่ 22 ไปจนถึงวันที่ 25 มกราคม จะพูดว่างานรับเชิญตรุษจีนคืองานที่นำไก่ฟ้าดาดวงไปพบจุดจบก็คงว่าได้วันที่ 22 มกราคม ปี 2536 ไก่ฟ้าดาดวงออกเดินทางจากกรุงเทพมหานครเพื่อไปรับเชิญงานเทศกาลตรุษจีนเวลาประมาณทุ่มเศษโดยเดินทางด้วยรถปิกอัพพร้อมคณะผู้ร่วมทางซึ่งมีโฆษกชื่อดังกาดำและครอบครัวมีคุณจำลองเป็นคนขับรถมีคุณเบิ้มดาดวงโฆษกผู้ร่วมทีมงานและก็มีสาวๆผู้รู้จักมักคุ้นอีก2คนจากกรุงเทพไปถึงอำเภอนาดีปราจีนบุรีซึ่งเป็นงานรับเชิญงานแรกไก่ฟ้าดาดวงได้พบเจอศิลปินรุ่นครูคืออาจารย์ดาวบ้านดอนพร้อมกับลูกทีมสามสาวดาวอีสานซึ่งมีดาวรุ่งดาวเรืองดาวโรจน์งานนี้จัดที่วัดโคกสว่างอำเภอนาดีทั้งไก่ฟ้าและศิลปินที่ไปร่วมงานคุยกันอย่างถูกคอสนุกสนานกันใหญ่และยังมีน้องๆแฟนๆในพื้นที่มอบมาลัยน้ำใจอย่างอบอุ่นหลังจากเสร็จงานบนเวทีทั้งไก่ฟ้าดาวบ้านดอนและแฟนๆได้ร่ำลากันหลายครั้งกว่าจะจากกันได้ซึ่งก็เป็นเรื่องผิดปกติอยู่สักหน่อยออกจากบริเวณงานแล้วแฟนๆก็ยังตามมาส่งที่รถอีกประมาณ10กว่าคนร่ำลากันแล้วก็ร่ำลากันอีกก็ยังไม่ได้ออกเดินทางสักทีจนแฟนๆที่นั่นมอบพระเหรียญและของที่ระลึกให้พร้อมบอกลาอีกครั้งจากอำเภอนาดีปราจีนบุรีพอพ้นวัดโคกสว่างไก่ฟ้าก็เอ่ยกับกาดำซึ่งนั่งข้างหน้าด้วยกันว่าพี่ผมขอเอาพระออกจากคอหน่อยมันหงุดหงิดร้อนๆยังไงพี่กลวันนี้ผมใส่ทองทุกเส้นที่ผมมีหนักประมาณ20 บาทแต่ไม่มีพระห้อยคอสักองค์นะพี่เพราะมันร้อนพูดเสร็จแล้วเขาก็ปลดพระและวัตถุมงคลออกทั้งหมดซึ่งกาดำก็ไม่ได้เฉลียวใจทักท้วงอะไร แล้วชาวคณะก็เดินทางต่อผ่านเส้นทางสายกบินโคราชซึ่งการเดินทางเป็นไปด้วยความสนุกสนานไม่ค่อยมีใครง่วงเพราะไก่ฟ้าชอบหาเรื่องต่างๆมาคุยแก้ง่วงได้อย่างต่อเนื่องผู้ร่วมเดินทางทั้งคันรถต่างก็หัวเราะขบขันไปตลอดการเดินทางและดูเหมือนไก่ฟ้าอยากจะขอขับรถเองตั้งแต่เริ่มเข้าเขตอำเภอปักธงชัยแล้วแต่เมื่อได้รับการทัดทานอย่างแข็งขันเด็ดขาดของกาดำการเดินทางเลยดำเนินต่อไปถึงโคราชเที่ยงคืนเศษๆจึงพักทานอาหารรอบดึกที่นั่นเมื่อถึงโต๊ะอาหารไก่ฟ้าก็มีคำพูดแปลกๆโดยหันไปคุยกับเด็กๆก่อนว่าวันนี้อาไก่ขอเลี้ยงโอเล่เองนะจะกินอะไรโอเล่สั่งเอาเลยอาจ่ายเองเพราะอาไก่ไม่มีโอกาสเลี้ยงโอเล่อีกแล้วนะกาดำเลยทักท้วงขึ้นว่าพูดยังกับว่าจะรีบตายจากกันพรุ่งนี้แน่จากนั้นชาวคณะก็เดินทางต่อออกจากโคราชมุ่งสู่ยโสธรเพื่อส่งกาดำลงที่อำเภอคำเขื่อนแก้วตลอดเส้นทางและตลอดคืนไก่ฟ้าดาดวงพูดคุยสนุกสนานหัวเราะเสียงดังกว่าทุกครั้งอย่างผิดปกติพร้อมกับเล่าเรื่องราวที่คาดไม่ถึงว่าเขาจะกล้าเล่าออกมาทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่ไก่ฟ้าก็เอามาเล่าเหมือนกับเรื่องเพิ่งผ่านไปหยกๆจนกาดำเอะใจในบางเรื่องที่ไม่คาดคิดว่าไก่ฟ้าจะกล้าพูดชาวคณะเดินทางไปถึงจุดหมายคือบ้านขี้เหล็กอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรประมาณเกือบจะ 9 โมงเช้าของวันที่ 23 มกราคม ปี 2536 ที่นั่นใครต่อใครในหมู่บ้านออกมารุมทักทายกันให้เจี๊ยวจ้าวไปหมดตามประสาคนรู้จักมักคุ้นกันจุดนี้ก็มีอาการผิดปกติเกิดขึ้นอีกครั้งกับไก่ฟ้าคือโดยทั่วไปคนเราก่อนจะจากกันก็ร่ำลากันเป็นธรรมดาก็น่าจะพอแล้วแต่วันนั้นหลังจากส่งกาดำถึงบ้านก่อนจะจากกันไก่ฟ้าทั้งไหว้ร่ำลาทั้งขอโทษที่เคยคิดร้ายในอดีตซึ่งกาดำเองก็ไม่รู้ตัวก่อนจากไก่ฟ้านัดหมายกับกาดำว่าพรุ่งนี้เช้าผมจะมากินลาบเป็ดที่นี่แล้วเราจะไปเยี่ยมน้องเขียวบ้านบัวขาวอำเภอมหาชนะชัยนะแล้วเราค่อยไปเยี่ยมวงสาธิตวงรุ่งโรจน์และวงสิริพรแล้วค่อยไปงานบ้านน้องลาขี่ควายตู้ที่อำเภอราศีสไลยผมไปละพี่พูดแล้วไก่ฟ้าก็คุกเข่าลงกราบกาดำทั้งที่พื้นบ้านตอนนั้นเปียกแฉะเพราะฝนตกเมื่อตอนค่อนรุ่งจนกาดำเองก็เอะใจรีบพยุงไก่ฟ้าแล้วพูดว่าห้วยห้วยบ่แม่นนักมวยรุ่นพี่กับรุ่นน้องเด้แบบนี้มันสังหรณ์ใจบ่ดีว่ะแปลเป็นภาษากลางก็ประมาณว่าเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่นักมวยรุ่นพี่กับนักมวยรุ่นน้องนะแบบนี้ใจคอไม่ดีว่ะหลังจากส่งดีเจกาดำเสร็จสรรพที่บ้านขี้เหล็กอำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธรชาวคณะซึ่งมีไก่ฟ้ามีเบิ้มดาดวงและคุณจำลองเป็นคนขับพร้อมกับสาวๆอีก2คนก็มุ่งหน้าสู่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลก่อนเพื่อส่งน้องๆให้ถึงจุดหมายปลายทางซึ่งก่อนจะจากกันไก่ฟ้าก็ได้เอ่ยปากอำลาน้องสาวคนนั้นว่าลาก่อนนะน้องไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะเราอยู่กันคนละโลกตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปจนน้องสาวคนนั้นแปลกใจหน้าถอดสีด้วยความกังวลใจ ในคำพูดของไก่ฟ้า จากอำเภอเดชอุดมก็มุ่งหน้าสู่อำเภอตระการพืชผล โดยมีจุดหมายคือบ้านน้ำคำอำเภอตระการพืชผล ซึ่งเป็นบ้านแฟนของไก่ฟ้าดาดวง ช่วงนั้นเป็นช่วงถนนที่ไก่ฟ้าชำนาญทางมาก เพราะเขาเดินทางเข้าออกเป็นประจำทุกเดือน เรียกว่าหลับตาก็รู้ว่าตรงไหนเป็นหลุมตรงไหนเป็นโค้ง จึงคิดว่าปลอดภัยแน่แล้ว ไก่ฟ้าจึงขอเปลี่ยนกับคุณจำลอง ซึ่งกำลังขับรถมาขอขับเอง ซึ่งคุณจำลองก็ไม่ได้ขัดข้องแต่ประการใด เพราะเห็นว่าเป็นทางที่เขาคุ้นเคย และแล้วเมื่อไก่ฟ้าขับรถคู่ใจจนจะถึงหมู่บ้านน้ำคำ นาทีมรณะก็มาถึงสุดวิสัยที่จะแก้ไขได้ เมื่อรถที่เขากำลังขับเกิดเสียหลักดิ่งลงจากถนนสูงประมาณ 3 เมตร กระเด็นกระดอนพุ่งเข้าไปชนกับตอไม้อย่างแรง จนสภาพรถพังยับเยิน และนี่ก็คือจุดจบชีวิตของไก่ฟ้าดาดวง ที่จากไปอย่างไม่มีใครคาดฝัน และจากไปท่ามกลางลางสังหรณ์คำพูดการกระทำแปลกๆของเขา ซึ่งไม่มีใครเข้าใจว่าเหตุใดหมอลำดังถึงใช้คำพูดแบบนั้นและกระทำแบบนั้น การจากไปของไก่ฟ้าดาดวง สร้างความเศร้าโศกอาลัยกับครอบครัวญาติมิตรแฟนเพลงเป็นอย่างมาก นักร้องร่วมวงการหลายคน ซึ่งเขาสนิทสนมมีไมตรีต่อกัน ก็ต่างอาลัยต่อการจากไปของไก่ฟ้า แม้ไก่ฟ้าดาดวงจะจากไปร่วม 30 ปีแล้ว แต่ถึงทุกวันนี้ผลงานเสียงร้องเสียงลำของเขาก็ยังอยู่ในใจของแฟนหมอลำอย่างไม่เสื่อมคลาย
โอ้ยหนู ปีนี้ฝนขาดฟ้า หนู ขาดฟ้า น้ำท่าบวมกันดาน ดินอีสานเป็นผงให้นาบ่มีน้ำ
นี่คืออีกหนึ่งตำนานที่สร้างผลงานทรงคุณค่า และยังอยู่ในความทรงจำรำลึกของมิตรรักแฟนเพลงตลอดกาลไก่ฟ้าดาดวง Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิง จากนิตยสาร ราชาเสียงทองขอบคุณมากครับ